Standing by.
ก่อนจะไปรับชมคลิปฝากเพื่อนๆชาวมาสไรเดอร์ทุกคนกด Subscribe กดไลค์หรือคอมเมนต์ให้ผมเป็นกำลังใจในการทำผลงานดีๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ Firstguitartoysreview ชุดเข็มขัดและอาวุธของ Kamen Rider Watch นะครับ ก็ตัวนี้ก็จะชื่อว่า Zikan Despear นะครับ ก็เป็นอาวุธแห่งความสิ้นหวังนะครับ เป็นหอก เป็นตะขอแล้วก็เป็นค้อนได้นะครับ ก็สำหรับตัวนี้ก็คือก็น่าจะมีหลายช่องรีวิวไปแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้พอดีได้จัดตู้ก็เลยอยากเอามาเล่นทำคลิปเล่นดูนะครับ ก็ตัวนี้จะเรียกว่ามิไลวอทนะครับ ภาษาสากลก็เรียกว่า Beyond Driver นะครับ มิไลวอทนะครับ อันนี้ก็เป็นวอทของเขานะครับ ก็เดี๋ยวดูกลไกการทำงานเนาะ มันก็เป็นการสะท้อนภาพจากตรงนี้ พอหน้าปัดของนาฬิกาเรามันมีไฟขึ้นมันก็จะไปสะท้อนเข้ากับตัวนี้ ซึ่งข้อดีของตัวนี้ที่ดีกว่า Ex-Aid ก็คือ Ex-Aid ก็เป็นเงาสะท้อนนี่แหละ แต่ข้อดีคือมันมีระบบกลไกในเข็มขัดให้นะครับ ไม่ได้มีมากแต่ก็มีให้นะครับ ก็ทำให้เสียงมันดังขึ้น แล้วก็ดูแบบดูน่าเล่นขึ้นนั่นแหละ ไม่ใช่แบบเป็นเข็มขัดกลวงๆอย่างเงี้ย ฐานก็ใส่ตรงนี้นะครับ จิ้มเข้าไปดึงลงมา ใส่ได้ลงมาตรงนิ้วโป้งผมแล้วทีนี้ก็ใส่ 3A 3A 3 ก้อนนะครับ รอบๆก็มีแค่นี้เองนะครับ เป็นสีประจำตัวของเขานะครับ สว่างสว่างสว่างจ้ากันเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของ Watch นะครับ Watch นี่ไม่รู้ของคนอื่นเป็นไหมนะ แต่ของผมเนี่ย มันจะเปิดฝาได้แค่ข้างเดียว อย่างนี้ แล้วมันจะพูด เห็นไหมครับ มี2เสียงนะ แล้วก็กลับมา Watch แต่ถ้าเราปิดฝาไว้เราเอามือกำไว้อย่างเงี้ย มันจะไม่ทำงานนะครับ คือระบบมันรู้อยู่ แต่ถ้าผมจะเปิด2ฝาโดยที่ผมไม่ได้ใส่ในเข็มขัดอ่ะ ผมต้องเอามือจิ้มตรงนี้อ่ะ ด้านบนตรงเนี้ย แล้วค่อยเปิดเห็นไหมครับ มันจะดีด แล้วค่อยทำงานนะครับ มันก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ถ้าเกิดเราไปใช้กับ G Cool Driver เราต้องเปิดฝาให้2ข้างออกก่อนเนาะ แล้วเราก็เอามือจิ้มตรงนี้ มันจะเป็นเมโลดี้ของเขานะครับ เมโลดี้อยู่ในวอตเลย แล้วผมก็จะจิ้มข้างบน2ครั้ง แปะ แปะ แบบนี้ก็ได้นะ แต่ถ้าจิ้ม2ครั้งมันก็จะจิ้มข้างบนก่อน แล้วมาจิ้มข้างล่าง เป็นแปลงร่าง ถ้าจิ้มข้างล่างก่อน มาจิ้มข้างบน น่าจะไปใช้กับพวกอาวุธนะ ช่างมันเถอะ มาลองเล่นกันดูนะครับ เปิดสวิตช์ที่ด้านบน จะได้อธิบายกลไกของ ไอ้ตัวนี้ด้วย เปิดสวิตช์ด้านหลัง เปิดแล้ว ทีนี้การทำงานของเขาเนี่ยก็คือมี2จุดก็คือการไปชนตรงนี้นี่ ตรงนี้นะครับ แล้วก็การใช้วอตตรงนี้ แล้วก็ข้างล่างนี่นะครับ ข้างบนนี่จะเป็นล่างปกติ ด้านล่างนี่จะเป็นสำหรับพวกกิงกะวอตก็คือวอตตัว วอตล่างพิเศษนะครับ เป็นสำหรับวอตล่างพิเศษ ทีนี้ มันก็จะเป็นอย่างนี้เมโลดี้นะฟังก่อน มีไฟด้วย กดข้างบน ก็จะเล่นสุ่มไปได้จนกว่าจะไปจิ้มตรงนี้ เดี๋ยวใหม่เมื่อกี้มันโดน2รอบ มันจะมีโถยแค่นี้นะครับ แล้วที่เหลือจะเป็นหน้าที่ของวอต ก็คือเข็มขัดจะมีเสียงแค่นี้ กดข้างล่าง ก็จะเป็นเสียงของกิงกะ คือร่างสุดยอด แล้วใหม่ ก็มีแค่โถยนะครับ ถุยนะครับ ก็ไม่มีอย่างอื่นแล้ว มีแค่นี้ที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของการทำงานของ Watch นะครับ ทีนี้ส่วนไอ้ตัว Watch อาวุธอ่ะ ไอเทมอาวุธอ่ะ มันจะเกิดจากการ จิ้มตัว2สวิตช์นี่นะครับ เมื่อกี้ผมจิ้มอย่างข้างบนข้างล่างใช่ไหม ข้างบนล่างปกติข้างล่าง ตรงนี้ล่างสุดยอด เราจิ้ม2ครั้งจะเป็นส่วนของอาวุธ ไลท์วอตเบรกัน ก็เป็นดนตรีแบบที่3เห็นไหมครับ standby แล้วก็จิ้มเข้าไป นะครับ ก็จะเป็นการโจมตีให้ด้วย ไม่ใช่ว่ารอให้วอตทำงานอย่างเดียว ทีนี้ จะมาดูการทำงานของ เข็มขัดแบบสมบูรณ์นะครับ กดออกก่อนข้างหนึ่งก็ได้ แล้วก็กดลงไปตรงนี้ กดเปิด ต้องเปิด2ข้างให้มันกว้างนะ ถ้าเปิดไม่สุดมันจะ เข้าเข็มขัดไม่ได้เลย แล้วก็วอตก็ไม่ทำงานด้วย นี่นะครับ ทีนี้ ก็ถ้าเราปัดออกแล้วปัดเข้าจะเป็นท่าไม้ตายเนาะที่ว่ากระโดดตวัดตีน <laughs> ตวัดขา ตายแน่นะครับคำนี้ ก็เป็นเสียง standby อย่างนี้นะ ไฟนี่ก็ขึ้นสวยงาม สองฝั่งเลย ไม่เหมือน Ex-Aid Ex-Aid เนี่ยไม่มีไฟให้เลย มีแต่ตัวกระชัก นะครับมันก็จะทำการ blow job นะครับ <laughs> ทำการใช้ท่าไม้ตายนะครับ นะครับก็มีเท่านี้ อันนี้จบแล้วนะยังไม่จบยังไม่จบไม่จบ เดี๋ยวเล่นแบบอยากจะแบบใช้ standby เสียงท่าร่างสุดยอดอ่ะแต่ไม่อยากซื้ออ่ะทำยังไง แต่ก็ได้วัดเดิมมาแหละเสียงวัดเดิมนะครับ จะทำให้ดู เราก็เอานิ้วเรานี่ เห็นไหมครับ ตรงนี้ กะดีๆนะ เอานิ้วจิ้มลงไปข้างล่างก่อน นิ้วโป้งจิ้มแล้ว แล้วก็ปักลงไปตาม เนี่ย ลูกตาลมันเข้าใจว่าเป็น มันเริ่มรวนๆแล้วแหละ มันเข้าใจว่าเป็นอาวุธ ถ้าไม่ตาย จริงๆตบเบาๆแรงก็มีผลเท่ากันเนาะ คงจะรัวแล้วแหละ เพราะว่าผมชอบตบแรง ชอบตบแบบเนี้ย มันดูดเอาเข้าไปเองนะ มันก็ดูดเข้าไป ไม่ยอมไม่ยอมอยากจะทำให้มันได้ อยากจะให้มันเป็นร่างแปลง เบาๆ ได้แล้ว ชอบตบแรงนะครับ ก็เลยอาจจะรุนๆหน่อย ทีนี้มาดูในส่วนของ Zikan Despear นะครับ นี่ด้านหลัง สวิตช์ก็อยู่ด้าน ตรงท้องมันนะครับ ด้านล่าง อันนี้เป็นหน้าหลักนะครับ ที่เราจะใช้งาน เป็นระบบสัมผัสนะ เป็นทัช ระบบทัช แต่ไม่สกินนะครับ เป็นทัชเฉยๆ <laughs> ทีนี้ นี่ตรงนี้ก็วิธีเปลี่ยนอาวุธเนาะ ก็ออกแรงหน่อย มันแข็ง แต่ถ้าเกิดจะให้แบบมันๆมันก็ต้องตบเอา อย่างเงี้ยจะได้ แต่ถ้าอยู่ในท่านี้มันจะไม่ล็อก ถ้าอยู่อย่างงี้ไม่ล็อก มันจะมา ล็อกตอนที่มันเป็นสภาพเหมือนค้อนเนี่ย เหมือนค้อนเสียมอย่างเงี้ย ใช่ เอาเป็นนี้เป็นนี่ก่อน เป็นตัวปกติก่อนคือหอกนะครับ Zikan Despear ทีนี้ในส่วนของการควบคุมก็อยู่ตรงนี้นะครับ โฟกัสกล้องแป๊บนึงนะครับ ก็เป็นเสียงหอกนะ ถ้าเป็นแบบคอร์สเราก็ต้องตบมาเป็นอย่างนี้ ครับเออแม่งตีเข็มขัดตัวเอง ตรงนี้ก็แข็งอยู่นะ ไม่เรียกว่ายางแบบ ไม่เรียกว่าซิลิโคนแบบเด็กป้องกันตัวเองเลย เจ็บ ทีนี้ก็อันที่3นะครับ เราก็ต้องปรับให้กลับเป็นตะขอ เหมือนเลือกเครื่องหมายคำถามเหมือนนั่นเลยเนาะ เหมือนดูไปดูมาเหมือนไอ้ลิโลใน The Riddler ในแบทแมนนะครับ เพื่อนเป็นเครื่องหมายคำถามสีเขียว ก็จะเป็นเสียงนี้ซ้ำไปซ้ำมานะตึ้ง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 นะครับ ทีนี้ ท่าไม้ตายจะอยู่ข้างบนของทุก ทุกฟังก์ชันอาจจะมีท่าไม้ตายต่างกัน จะมีอยู่2ระดับ ระดับแรกจะเป็นการใช้ combo ของฟังก์ชัน ดาบตะขอค้อนอะไรพวกเนี้ย1 combo ส่วนที่2จะเป็นท่าไม้ตายแบบระเบิดตุ้มตามนะครับ เรามาดูอันแรกกันก่อน นะครับ เสียงต่างกัน มีเสียงที่ต่างกันนะครับ ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเลย ทีนี้ เราก็มาดูใน combo ว่ามันใช้งานยังไงนะครับ Finish time เป็นอย่างนี้ ถ้าเราฟันไปในทุกๆของฟังก์ชัน ถ้าเราฟันไปจากการจากเมโลดี้เนี่ย มันจะ ทำการ cancel กลับมาเดิม เราต้องเปลี่ยนเมโลดี้ถึงจะเป็นการ combo เราสัมผัสข้างบนแล้วเราก็ลูดลงมานะครับ แต่ไม่ต้องสัมผัสแรงแต่ให้โดน ขอให้มันโดน ถ้าเมโลดี้นี้มันจะเป็นการฟันกับ combo จริงๆกดเอาก็ได้เนี่ย ดูไปดูมาเนี่ย ฟังไปฟังมากดเอาก็ได้ กดเอาก็ได้นะ จริงๆแล้วเสียง เนี่ย กดเอาก็ได้ โธ่ ทีนี้ดูท่าสุดยอดมันล่างแบบระเบิดตุ้มตาม อีกเมโลดี้หนึ่งรูดอีก เนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ มีอันนี้คือสุดแล้วมีแค่นี้ของทุกฟังก์ชัน เนี่ยนะครับ ทีนี้มาดูอันที่2 ถ้าฟันทีหนึ่งก็จะเป็นการออกจาก เมโลดี้ ทีนี้เรามาทำ combo กัน อันนี้เป็นเมโลดี้ combo ก็เสียงมันตอนแทงอะเนาะ หรือมือไปโดนวะ สับสนแล้วสับสนแล้วงงตัวเองแล้วเอาใหม่ ไหนถูกต้องถูกต้องเมื่อกี้ผมอาจจะเบลอๆหน่อย <laughs> โอเคเอาใหม่ กดไม่โดนไม่เป็นไร อันนี้คอมโบ มันจะควงก่อนทีนี้เราก็มากด ระเบิดแบบตุ้มตามทีเนี้ยถ้าไม่ตาย นะครับทีนี้มาดูไอ้ตัวที่3คอมโบ จริงกดเอาก็ได้เนี่ยดูแล้วเนี่ย เผื่อได้เยอะกว่าด้วย มันตกปลาเลยเสียงมีน้ำด้วย ทีนี้แบบตุ้มตาม เนี่ยนะครับก็มีอยู่เท่านี้นะ ฟังก์ชันของเขา ก็ต้องจบการรีวิวกันแล้วนะครับวิธีตีอันนี้ก็ตบๆเอานะครับมันจะได้ไม่ต้องออกแรงเพราะว่าถ้าเอามือดึงอ่ะมันค่อนข้างจะ ล็อกอยู่ ตบเอาดีกว่า ตบให้มันคลายล็อกนะครับแนะนำตรงนี้เลย ทีนี้ก็ ขอจบการรีวิวจริงๆนะครับ ก็ท้ายคลิปเดี๋ยวผมลองไปหาดูวอตธรรมดาดูมาดูก่อนวอต DX ธรรมดาว่าใส่ไปแล้วมันจะเป็นเสียงยังไงนะครับ ผมก็จะใช้วอตตัวอย่างวอตธรรมดาตัวอย่างเป็นวอตของโฟเซ่นะครับซึ่งก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะเดี๋ยวกดเล่นเสียงให้ดูด้วยแหละจะได้ไม่ต้องทำคลิปเพิ่มใครที่ดูคลิปนี้ก็ได้ดู การทำงานของวอตโฟเซ่ไปด้วยเนาะ เผื่อจะชอบกันนะครับ เท่มาก ผมชอบสีกันมากเลย มีโมเดลมันด้วยนะ แต่ว่า เอาไว้ไหนวะลืม <laughs> เท่มาก โมเดลโฟเซ่ มันแบบมันเป็นสีชัดเจนแล้วว่ามันเป็นโฟเซ่นะครับ มันมีเอกลักษณ์ในแบบบน armor ชัดเจนเลยว่าเป็นโฟเซ่คือมันขาว ทีนี้ก็มาดู ถ้าเราเอาเสียบเข้าไปมันจะเข้าใจว่าเป็นวอตอาวุธนะครับ มันจะไม่ได้เข้าใจเป็นท่าอาวุธนะครับ มันจะไม่ได้เข้าใจว่าเป็น วอตโฟเซ่นะ ดู เพราะมันไม่ได้มีกลไกการไปชนสวิตช์ตรงนี้ นะครับ มันเข้าใจว่าเป็นเบกัน แล้วไม่มีไฟด้วย กดเอง อันนี้กดเอง แต่ถ้าจิ้มเข้าไปแล้วมันจะกดไม่ได้ มันชนสวิตช์ต้องกดก่อน มันค้างแล้ว มันจะกระพริบกระพริบอย่างนี้ แต่มันจะไม่พูดอะไรเพิ่ม ครับ ก็มีเท่านี้นะ ถ้าผมพลิกหน้ามันให้คว่ำมันก็จะต้องกระพริบแบบนี้ มันไม่กระพริบอ่ะ เกิดอะไรขึ้นโฟเซ่ กระพริบให้หน่อยเถอะ มันก็ไม่ได้พังนี่นะ ทำงี้เลย ช่างมันเถอะ เอาไปว่าดูแค่นี้ก็พอครับ ทีนี้เรามาดูเสียงโฟเซ่ผมนะ ดูว่ามันจะเป็นยังไงเสียง ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะขาดไม่กี่ตัว ขี้เกียจตามเก็บมากเลย ไม่รู้จะออกอะไรมาเยอะนักๆนะ พวกเรวะครบรอบทีไรนี่เราต้องมาตามเก็บตลอดเลย ไม่ต้องมาเรวะครบรอบอย่างเดียวนะ แค่ไรเดอร์ตัวใหม่ออกมา มันก็ทำพวกไอเทมรุ่นพี่มันออกมา แล้วก็มาตามเก็บอีกอ่ะ เพราะเราอยากได้เป็นคอลเลกชันให้ครบอ่ะ แต่ก็คิดว่าคงไม่ขี้เกียจเก็บแล้วมาเก็บพวก ถ้าอยากนะ เก็บตัวไอ้พวกครบรอบจริงๆดีกว่า พวก GO DK อะไรเงี้ย แต่ DK สบายหน่อยเป็นแค่การ์ดธรรมดา แต่บางทีเราก็เป็นการ์ดธรรมดาก็จริง แต่เราก็อีโก้เนาะ เราก็ <laughs> ต้องการ์ดแท้ การ์ดแท้เท่านั้นอีก เป็นปัญหาเป็นตามล่าตามหากันไปอีก โอ้มีทางนี้ลืม นี่นะครับ จิ้มข้างบน ผมจะจิ้ม2อัน ถ้าข้างล่างจะเป็น Rider Time ก็มีเสียงโฟเซ่ปนเมโลดี้ของทาง GO เขานะครับ นะครับ ก็จบแค่นี้แหละครับ หมดแล้ว มันไม่มีท่าได้ไง มันต้องพูดว่าโฟเซ่เมื่อกี้เนาะ มันได้ยินไหมเมื่อกี้มันพูด ถ้าวอททำงานอยู่ในเข็มขัด แล้วเรากดตรงนี้มันจะพูดชื่อของ ไรเดอร์ของท่าไรเดอร์ใช่ไหมอย่างเช่นไฟก็ exceed อันนู้นนี่นั่นนะคาบุโตะก็อะไรไรเดอร์คิกไฮเปอร์คิกอะไรก็แล้วแต่ของมันนะ แต่อันนี้มันพูดว่าโฟเซ่เฉย มันต้องมันมีท่าอยู่นะ ถ้าจะไม่ผิดอะไร มีเยอะแยะเลยท่ามัน ก็ขอจบการรีวิวจริงๆ แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝาก Subscribe ไลค์คอมเมนต์ด้วยคลิปนี้นานหน่อยเพราะว่ามันจะมีฉากที่ว่าเล่นไม่ลงล็อกอ่ะแต่ไม่ได้คงไม่ได้ตัดอ่ะเพราะว่ามันจะยากไปเรื่อยเพราะว่าเล่นแบบรัวเกินไปนะครับ